เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 7 ธันวาคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ เช้าวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเช้าวันนี้สะเทือนวงการฟุตบอลไทยลือกันหนักเลยว่าโค้ชซิโก้คัมแบ็กทีมชาติไทยผนึกกับทางมาดามแป้งในครั้งนี้โดยการที่ทางจากที่ทางมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำเดินทางไปยื่นใบสมัครลงชิงตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลไทยอย่างเป็นทางการพร้อมกับการเปิดตัว2ตำนานของการฟุตบอลไทยอย่างทางปิยพงษ์ผิวอ่อนกองหน้าตำนานทีมชาติไทยและก็ชาญวิทย์ผลชีวินเข้าเป็นทีมงานในการชิงตำแหน่งประมุขลูกหนังไทยในครั้งนี้ล่าสุดนั้นกลายเป็นข่าวใหญ่สะเทือนวงการฟุตบอลไทยเมื่อมีการรายงานข่าวนะว่าซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตกุนซือทีมชาติไทยพร้อมคัมแบ็กสู่ทัพช้างศึกเข้าร่วมผนึกกำลังกับทางมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำซึ่งหากทั้ง3คนอาจารย์บรังเดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนและก็ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองได้เข้ามาทำทีมชาติไทยพร้อมกันหลังจากนี้แฟนบอลไทยคิดว่าจะเป็นอย่างไรโอกาสที่ทีมชาติไทยจะไปลุยบอลโลกครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์นั้นจะเกิดขึ้นได้หรือไม่งานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมลุ้นเชียร์พวกเขากันครับสู้ๆนะฮะทีมชาติไทยของเรา เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาเรื่องยังไงด่วนเลยนะแฟนบอลญี่ปุ่นหลังอุระวะเรดโดนทีมเวียดนามเคลียร์ร่วงเวทีเอเชียโดยการนี้ทางฮานอย FC ทีมจากเวียดนามสร้างผลงานอย่างสุดช็อกพลิกเอาชนะอุระวะเรดไดมอนด์ทีมแกร่งจากญี่ปุ่นต้นสกัดของเอกนิษฐ์ปัญญานรุกทีมชาติไทยไปอย่างสุดน่าเหลือเชื่อโดยการนี้ด่วนนะฮะเรามาดูแฟนบอลญี่ปุ่นกันดีกว่าว่าจะว่าอย่างไรหลังอุระวะเรดโดนทีมเวียดนามเคลียร์ร่วงเวทีเอเชียไปเป็นที่เรียบร้อยเริ่มไปที่คอมเมนต์ที่1กันก่อนก็ได้กันแชมป์เอเชียอุระวะเรดไดมอนด์แพ้ทีมเวียดนามตกรอบแบ่งกลุ่ม ACL น่ารักมากนะคอมเมนต์ต่อมานั่นใช่อุระวะเรดของจริงหรือเนี่ยคอมเมนต์ต่อมาแพ้เวียดนามสมควรแล้วที่ตกรอบในครั้งนี้คอมเมนต์ต่อมาไม่ใช่เกมที่ง่ายของอุระวะเรดหรอกนะ คอมเมนต์ต่อมาฉันสงสัยนะว่าระดับทีมแชมป์เอเชียแต่แพ้กับทางเวียดนามได้อย่างไร คอมเมนต์ต่อมาหากพวกคุณเล่นได้แค่นี้ไม่ควรจะส่งทีมเข้าร่วม ACL นะ คอมเมนต์ต่อมาฉันต้องการจะเห็นเวนโฟเรนโคฟุนัดสุดท้ายกับทางอัลนาเซอร์ในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาปีหน้าอุระวะเรดไดมอนด์ของเราจะไม่มี ACL หรือ Emperor Cup แล้วมาคว้าแชมป์เจลีกกันเถอะ คอมเมนต์ต่อมาอุระวะเรดไดมอนด์มีขนาดเล็กลงมากจนทำให้ฉันหัวเราะเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาอุระวะเรดไดมอนด์เป็นแชมป์ของทาง AFC Champions League และจะเข้าร่วมการแข่งขันคลับเวิลด์คัพในช่วงเดือนธันวาคมคอมเมนต์ต่อมาสมควรแล้วสำหรับการตกรอบในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาเป็นผลงานที่แย่ที่สุดที่เคยเห็นมาคอมเมนต์ต่อมาเป็นกำลังใจให้กับพวกคุณสู้ต่อไปในฤดูกาลหน้ากลับมาลุ้นแชมป์กันอีกครั้งนะผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรถือว่าก็ยังทึ่งไม่หายนะฮะแฟนบอลญี่ปุ่นยังงงอยู่ว่าแพ้ได้อย่างไรวะเนี่ย เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาแล้วยังไงสะเทือนถึงบุรีรัมย์อัปเดตสถานการณ์ของ ACL หลังทีมเวียดนามทำช็อกจัดหนักทีมแชมป์เอเชีย โดยงานนี้ทางด้านของ บุรีรัมย์นั้นมีลุ้นมากยิ่งขึ้นนะฮะเมื่อทางฮานอย FC ยอดทีมแกร่งแห่งศึกวีลีกของเวียดนามทำช็อกแฟนบอลสะเทือนเวทีเอเชียหลังจากที่คว่ำอุระวะเรดไดมอนด์ทีมแกร่งญี่ปุ่นคาสนามกีฬาห่างเดยไป 2-1 เล่นซะดีดีกรีทีมแชมป์เอเชียฤดูกาลล่าสุดทีมที่มีนักเตะไทยที่ชื่อว่าเอกนิษฐ์ปัญญาเป็นตัวเดินเกมคนสำคัญของแมตช์นี้ร่วงตกรอบไปอย่างน่าตาเฉยถึงแม้ว่าทางอุระวะเรดจะจบอันดับที่2ของกลุ่ม J แต่ไม่เพียงพอที่จะเข้ารอบฐานะทีมอันดับที่2ดีที่สุดในครั้งนี้นั่นเองนะ โดยทาง ACL ปีนี้จะเอาทีมอันดับที่2ดีที่สุดนะฮะเข้ารอบน็อกเอาท์จำนวน3ทีมจากทั้งหมด5ทีมจากชัยชนะของฮานอย FC เหมือนว่าทีมญี่ปุ่นอุระวะเรดเนี่ยจะส่งผลโดยตรงต่อทางบุรีรัมย์ซึ่งทำให้คู่แข่งที่จะชิงตั๋วเข้าสู่รอบน็อกเอาท์อย่างทางอุระวะเรดไดมอนด์ร่วงตกรอบไป1ตอนนี้เหลือเพียงแค่4ทีมที่จะลุ้นเป็น3ทีมจาก4ทีมเพื่อจะชิงตั๋วไปเล่นในรอบน็อกเอาท์ซึ่งทีมจากกลุ่ม I กลุ่ม J และกลุ่ม F และก็กลุ่ม H กลุ่มของบุรีรัมย์ตามลำดับซึ่งนั่นเองทำให้โอกาสที่จะเข้ารอบต่อไปของบุรีรัมย์นั้นทีมตัวแทนจากประเทศไทยมีมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับโอ้โหเป็นว่างานนี้ผลพลอยได้จริงๆนะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาแล้วยังไงบิ๊กออสประกาศด่วนชิงตำแหน่งประมุขลูกหนังไทยหรือไม่หลังมาดามแป้งเดินทางยื่นใบสมัครที่สมาคม โดยงานนี้ที่บิ๊กออสประกาศด่วนนะฮะชิงตำแหน่งประมุขลูกหนังไทยหรือไม่นะครับผมซึ่งปิดฉากตำนานบิ๊กออสไปเป็นที่เรียบร้อยก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวลือหนาหูนะว่าบิ๊กออสพลตำรวจเอกดร.สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงเตรียมที่จะลงชิงตำแหน่งนายกสมาคมล่าสุดซึ่งสถานการณ์ก็พลิกนะฮะเมื่อทางบิ๊กออสนั้นประกาศชิงถอนตัวลงชิงตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลไทยสมัยหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำเดินทางยื่นใบสมัครลงชิงประมุขลูกหนังไทยอย่างเป็นทางการในช่วงวันนี้ซึ่งทางบิ๊กออสลงท้ายหากมาดามแป้งถอนตัวผมก็ต้องสมัครนะคนที่เคยเป็นข่าวว่าจะสมัครคนนั้นคนนี้จะสมัครคนนี้จะสมัครอดีตทีมจะชาติจะสมัครโอ้ยไปไม่รอดครับผมบอกเลยถ้าไม่ใช่คุณแป้งจบข่าวถ้าคุณแป้งถอนตัวผมก็จะลงสมัครนะ นะผมเป็นว่างานนี้บิ๊กออสออกมาแถลงไขกันอีกแล้วนะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงแชมป์เก่าอูราวะเจอทีเด็ดฮานอย FC เขี่ยร่วงรอบแบ่งกลุ่มบอลถ้วย ACL นะโดยอุราวะเรดปราชัยสโมสรอาเซียนในศึก AFC Champions League เป็นครั้งแรกในรอบ 16 ปี หลังลงเตะดวลกับสโมสรอาเซียนไปแล้ว 12 นัด ไม่เคยพ่ายแพ้แม้แต่เกมเดียวส่งผลให้ฮานอย FC นั้นจารึกประวัติศาสตร์นะฮะโค่นยอดทีมจากแดนอาทิตย์อุทัยลงได้สำเร็จ พร้อมเขี่ยแชมป์เก่าถ้วยสโมสรเอเชียตกรอบอีกด้วยความหลงจากการที่ทางสโมสรอุราวะเรดต้นสังกัดของเจ้าบุ๊ก เอกนิษฐ์ปัญญาไปเยือนพ่ายต่อทางฮานอย FC ทีมจากเวียดนามด้วยสกอร์ 1-2 ในศึกฟุตบอล AFC Champions League 2023 โซนตะวันออกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม J นัดสุดท้ายเมื่อวันพุธที่ 6 ธันวาคมที่ผ่านมาทำให้ปีศาจแดงแห่งเอเชียทำแต้มไล่ไม่ทันนะฮะไปลุ้นฐานะอันดับ 2 ดีที่สุด 3 ทีมจากทั้งหมด 5 กลุ่ม จากการพ่ายแพ้ต่อทางฮานอย FC ในครั้งนี้ทำให้อุราวะเรดเจ้าของแชมป์เอเชีย 3 สมัยปราชัยต่อทางสโมสรอาเซียนบนถ้วยสโมสรเอเชียเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่เท่ากับว่าฮานอย FC เนี่ยสร้างประวัติศาสตร์ของสโมสรล้มยักษ์จากประเทศญี่ปุ่นได้สำเร็จเป็นครั้งแรกในทัวร์นาเมนต์นี้ทันทีเลยนะโดยผลงานที่ผ่านมาของอุราวะเรดยามที่เจอกับสโมสรจากภูมิภาคอาเซียนกับรายการ AFC Champions League เมื่อต่อไปนี้ฤดูกาล 2007 รอบแบ่งกลุ่มชนะทางเปอร์ซิก เคดีรีจากทางอินโดนีเซียไป 3-0 เสมอเปอร์ซิกเคดีรีจากทางอินโดไป 3-3 ฤดูกาล 2013 รอบแบ่งกลุ่มชนะเมืองทองไป 4-1 ชนะเมืองทองไปอีก 1-0 นัดเยือนนะฮะฤดูกาล 2019 รอบแบ่งกลุ่มชนะบุรีรัมย์ไป 3-0 ชนะบุรีรัมย์ไปอีกครั้งไป 2-1 ในขณะนี้ฤดูกาล 2022 รอบแบ่งกลุ่มชนะไลออนซิตี้เซเลอร์ไป 4-1 ชนะ ไลออนซิตี้เซเลอร์สิงคโปร์นัดเหย้าไป 6-0 ส่วนรอบ 16 ทีมสุดท้ายชนะยะโฮดารุนตักซิมจากมาเลเซียไป 5-0 รอบ 8 ทีมสุดท้ายชนะ BG ปทุมไป 4-0 ส่วนฤดูกาล 2023 รอบแบ่งกลุ่มชนะฮานอย FC ไป 6-0 นัดเหย้าและก็แพ้ฮานอย FC นัดเยือนไป 1-2 สำหรับทางสถิติของสโมสรอุราวะเรดไดมอนด์กับสโมสรจากทางภูมิภาคอาเซียนบนเวที AFC Champions League ทั้งหมด 12 นัด ชนะไป 10 นัด เสมอ 1 นัด และก็แพ้ไป 1 นัด ยิงไปทั้งหมด 42 ประตู เสียไปถึง 8 ประตูในครั้งนี้ โอ้โห เป็นแต่ว่างานนี้นะฮะ ถือว่าเป็นอะไรที่เกินความคาดหมายจริงๆ ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าเส้นทางอุราวะเรดไดมอนด์นั้นจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ พอรินเคาะวันเดินทางสมัครชิงนายกฟุตบอลไทย โดยพอรินงามพริ้งนะฮะอดีตประธานกลุ่มเชียร์ไทยพาวเวอร์เปิดเผยวันที่จะเดินทางไปสมัครลงชิงตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย หลังจากที่เมื่อวันก่อนนะฮะพอรินงามพริ้งอดีตท่านประธานกลุ่มเชียร์ไทยพาวเวอร์หนึ่งในแคนดิเดตลงชิงนายก สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเดินทางไปยังที่ทำการสมาคมเพื่อจะสอบถามไปยังความชัดเจนเกี่ยวกับรายละเอียดข้อบังคับกับการรับรองโดยสโมสรสมาชิกและก็ยังไม่ได้มีการยื่นใบสมัครลงเลือกตั้งแต่อย่างใดพร้อมกับได้ยืนยันว่าจะลงสมัครชิงตำแหน่งเก้าอี้นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลอย่างแน่นอนในครั้งนี้ โดยล่าสุดทางพอรินงามพริ้งก็ได้โพสต์ผ่านเพจ Facebook ส่วนตัวโดยมีข้อความว่าเฉยๆนะเพราะรู้อยู่แล้วเพราะเมื่อ8ปีที่แล้วก็ทำนองนี้เหมือนเปลี่ยนแค่รถในสนามแข่งลูกเดิมถึงจะได้รับเลือกตั้งมามันก็ไม่ได้พัฒนาไปไหนตราบใดที่ยังไม่คิดเปลี่ยนแปลงเส้นทางทีมพอรินยังเดินหน้ากำหนดเดินทางไปสมัครในวันพุธที่ 6 ธันวาคมนี้ส่วนเวลานั้นก็จะประสานงานไปที่สมาคมกันอีกครั้งแต่ล่าสุดนั้นคุณพอรินเนี่ยขอขยับเลื่อนไปสมัครวันศุกร์ที่ 8 ธันวาคมที่จะถึงนี้แทนนะ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ 7 ธันวาคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ